จะลบโปรแกรมที่ติดตั้งบน พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยแบบที่ถูกต้องเนี่ยจะมีวิธีการยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาสอนวิธีการลบโปรแกรมที่เคยติดตั้งบน Windows สิบ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี เนี่ยจะมีวิธีการยังไงบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอ้บอลเนี่ยมีแต่สอนลงโปรแกรมใช่ไหมผมแบบกด install กด next next อะไรไปอย่างนี้นะครับแล้วเวลาการจะลบโปรแกรมที่ติดตั้งไปเนี่ยมันต้องทำยังไงทำยังไงกันบ้าง โดยก่อนหน้านี้นะผมไอ้บอลก็เคยมีลูกเพจนะครับผมแชท inbox มาถามนะว่าพี่ครับเวลาลบโปรแกรมที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยทำยังไงกด delete ตรงไอคอนหน้า Desktop เนี่ยตัวโปรแกรมมันก็จะหายไปเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวโปรแกรมที่อยู่ในหน้า Desktop นะผมอันนี้เขาเรียกว่า shortcut นะครับจะไม่ใช่ตัวโปรแกรมจริงๆนะผมมันเป็นแบบทางเข้าเพื่อเข้าไปสู่โปรแกรมอีกทีนะถ้าเราลบ shortcut ตรงหน้า Desktop ไปเนี่ยตัวโปรแกรมในเครื่องก็ยังอยู่นะผมวิธีการลบที่ถูกต้องก็คือต้องไปลบที่ตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ครับถ้างั้นก็เข้าไปที่ Drive C Program Files แล้วก็แบบลบไปเลยได้ไหมบอกนะวิธีการนี้ก็ทำได้นะผมแต่มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะผมโดยวิธีการหลักๆแล้วนะผมจะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่หนึ่งกันก่อนเลยครับ
Okay.
วิธีการที่หนึ่งนะผมก็คือการ uninstall ตัวโปรแกรมเนี่ยที่หน้าโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งไว้นะครับอันนี้ไอ้บอลยกตัวอย่างโปรแกรม วี แอล ซี นะครับผมอันนี้ก็คือเพิ่งติดตั้งมาตะกี้เลยนะวิธีจะลบโปรแกรมนี้ทิ้งนะครับไม่ใช่ลบ delete ตรงนี้ทิ้งนะก็คือคลิกขวานะครับผมที่ตัวโปรแกรมไปที่ property นะครับจากนั้นไปที่ open file location นะครับผมแล้วก็ไปที่ตรง uninstall ตรงนี้ซึ่งแน่นอนว่าเกือบทุกโปรแกรมนะผมจะมีตัว uninstall แบบนี้มาให้นะผมวิธีการลบก็คือกดเข้าไปเลยครับ uninstall กด yes นะแล้วก็ next next ไปนะผมเหมือนกับที่เราติดตั้งนั่นแหละนะง่ายๆนะผมเพียงเท่านี้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วนะครับผมนี่เลยนะ เนี่ยหรือว่าจะลบอันนี้ซ้ำอีกทีก็ได้นะผมกด shift delete เพื่อลบไปเลย อ่า continue ไป ปึ๊บ นะผมจะเห็นว่าตรง วี แอล ซี ในหน้า Desktop เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับผมอ่ะ
Okay.
ทีนี้มาดูวิธีการที่สองนะครับผมสำหรับโปรแกรมไหนนะครับที่ไม่มีตัว uninstall นะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างตัว Google Chrome นะครับกด property ไปปุ๊บเนี่ย open file location อ้าวพี่ครับไฟล์ uninstall มันหายไปไหนเนี่ยแล้ววิธีการลบลบยังไงนะผมสำหรับโปรแกรมที่ไม่มีตัว uninstall ในโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งนะครับผมวิธีการลบก็คือต้องไปลบผ่านตัว Control Panel นะครับผมก็คือเปิด Control Panel ขึ้นมานะผมกด Search เปิดขึ้นมาเลย Control Panel โอเคเด้งมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมอันนี้ขอเปลี่ยนเป็น small icon นะครับผมไปที่ Program and Feature นะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนหาตัว Google Chrome นะครับผมอยู่ไหนเนี่ยนี่เลยนะครับผมกดคลิกเข้าไปนะครับผมกด yes อ่ะอันนี้มันถามว่าจะลบข้อมูลการท่องเว็บด้วยไหมนะผมอันนี้ก็ลบทิ้งไปเลยนะผมแบบล้างทุกอย่างนะผมถอนการติดตั้งไปครับ อ่า อันนี้ก็จะขึ้นหน้าแบบให้เราว่าทำไมคุณถึงลบนะครับ อันนี้ก็ปิดไปครับไม่ต้องสนใจก็ได้อ่ะเพียงเท่านี้ Google Chrome ก็หายไปจากตัวเครื่องเราแล้วนั่นเองนะผมหลักๆก็จะมี สอง วิธีการด้วยกัน ส่วนวิธีการลบเกมใน Steam นะผมวิธีการที่ถูกต้องก็คือเพื่อนๆต้องไปลบเกมนั้นๆในโปรแกรม Steam นะผมอันนี้ไอ้บอลยกตัวอย่างตัว ซี เอส จี โอ แล้วกันนะผมอันนี้เพิ่งโหลดมาเลยนะ สมมติถ้ามันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ วิธีการลบก็คือคลิกขวาที่ตัวเกมนะครับผมไปที่ตรง manage นะครับผมแล้วก็เลือก uninstall ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด uninstall ไป เพียงเท่านี้ตัวเกม ซี เอส จี โอ เนี่ยก็จะหายไปจากเครื่องเราแล้วนะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยยังอยู่ในบัญชีของเราอยู่นะ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะผมสำหรับใครที่ลบโปรแกรมไปแล้วเนี่ยแต่ลบไม่ได้มันเด้งขึ้นมาว่ามีการรันตัวนี้อยู่หลังบ้านอยู่นะผมจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะทำการลบโปรแกรมนะผมต้องทำการปิดโปรแกรมตัวนั้นไปก่อนนะผมถ้ามันยังเปิดทำงานอยู่หลังบ้านเนี่ยเราจะไม่สามารถลบได้นะครับ ซึ่งวิธีการปิดโปรแกรมนะผมถ้าเราปิดมันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็สามารถบังคับให้มันปิดได้นะโดยการไปปิดที่หน้า Task Manager นะครับผมนี่มันเปิดให้ดูนะ เปิด Task Manager ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดูแถบ Background Process นะผมว่ามันรันอะไรอยู่ตอนนี้นะ ถ้ามันมีตัวที่เราจะลบเนี่ยมันรันอยู่หลังบ้านนะผมก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะผมกด End Task ไปอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะหายไปแล้ว กดบังคับ Force ไปเลยก็จะสามารถไปกด uninstall ลบได้แล้วนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิธีการลบโปรแกรมที่ติดตั้งบนโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยไม่สามารถลบโปรแกรมได้เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ